มึนหัวเมารถอ่ะถนนมันแบบว่าคดเคี้ยวก็เลยพักเบรกก่อน วันนี้เราได้ข่าวว่าจะมีแดดอากาศดี เราก็เลยจะไปที่ชายหาดกัน ก็อันนี้เป็นระหว่างทาง คือที่ ออริกอนเนี่ย อากาศแล้วก็ scenery ดีกว่าที่แคลิฟอร์เนียอีก เพราะมันแบบว่าเขียวๆ มันแบบป่ามันอุดมสมบูรณ์ดูสิดูข้างหลัง
ก็ไม่ใช่ทุกวันในหน้าหนาวที่แดดจะออกนะคะ โดยเฉพาะที่รัฐโอเรกอนเนี่ย วันนี้เราก็เลยถือโอกาสไป day trip สูดอากาศบริสุทธิ์ที่ชายฝั่งโอเรกอนกัน
เฮ้ย คือเป็นตามคาดนะเนี่ย แดดออก อากาศดี <laughs> โอ้ sunny day in Oregon Coast คือถึงจะแดดออกแต่ว่าหนาวนะดูสิจัดเต็มมาก คิดดูถ้าไม่มีแดดนี่คือน่าจะแบบแข็งอะดีมากลงมาคือไม่มีคนเลยดู ไม่มีใครเลยอ่ะ มีแต่ครอบครัวเรา เย้
Where are we?
We are I don't know, I forgot the name. Some beach in Florence.
Florence.
Yeah.
Florence, Oregon.
Yeah. It's the best day in December, I guess. In Oregon Coast.
It's the Lost Coast.
No, it's not Lost Coast.
หิว เดี๋ยวกลับไปกินแซนด์วิช กันนะ มี แซนด์วิชนะคะ แล้วก็มีชา พระอาทิตย์ตกดินแล้วสวยมาก เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็สรุปไม่ได้ไป hike ที่ไหน นั่งชิลๆริมทะเลดูพระอาทิตย์ตกดิน